ไปที่วังน้ำเขียวกันบ้างนะคะ มีการเนรมิตสวนดอกไม้คึกคักทีเดียวค่ะ เพื่อเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยว วันพ่อแห่งชาติคาดว่าจะมีเม็ดเงินสะพัดกว่า 50 ล้านบาทค่ะ บรรยากาศสวนดอกไม้และร้านจำหน่ายสินค้าต่างๆในพื้นที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา มีการเร่งทำการตกแต่งแล้วก็จัดเตรียมจุดถ่ายรูปเพื่อความสวยงามรอคอยนักท่องเที่ยวนะคะ ที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวในช่วงหน้าหนาวนี้อย่างคึกคัก โดยเฉพาะสวนดอกไม้ชื่อดังอย่างสวนฟลอราพาร์ค สวนการเรียนรู้ตำบลวังน้ำเขียว ที่ปีนี้ก็ยังคงขนเอาดอกไม้นานาชนิดที่สวยงามแล้วก็หาชมได้ยากทั้งสายพันธุ์ไทยและต่างประเทศ มาจัดแสดงแบบละลานตากว่า 2 ล้านดอก พร้อมทั้งก็ยังมีโซนจัดแสดงนะคะ Immersive Experience ค่ะ ที่เป็นการนำเอาเรื่องราวความสวยงาม และจุดเด่นด้านธรรมชาติของอำเภอวังน้ำเขียว มาจัดแสดงด้วยเทคโนโลยี Immersive Art นะคะ เพื่อที่จะ ให้มีประสบการณ์การท่องเที่ยวที่แปลกใหม่ขึ้นด้วยค่ะ เช่นเดียวกันกับที่ริมทางหลวงหมายเลข 304 นะคะ ซึ่งติดกับจุดบริการประชาชน สถานีตำรวจภูธรวังน้ำเขียว ที่ตอนนี้ก็มีการจัดเตรียมสวนดอกไม้ พร้อมกับตกแต่งจำลองสถานที่สร้างบรรยากาศให้คล้ายกับประเทศญี่ปุ่น เพื่อดึงดูดใจนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเที่ยวชมค่ะ ให้เข้ากับบรรยากาศที่กำลังเริ่มหนาวเย็นกันแล้วในช่วงนี้นะคะ ทางด้านนายพงเทพมาลาชาสิงห์ประธานชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอวังน้ำเขียวก็กล่าวว่า ตอนนี้ในส่วนของชุมชนต่างๆของอำเภอวังน้ำเขียว ได้เริ่มมีการตกแต่งสถานที่ต่างๆ เพื่อที่จะทำเป็นตลาดชุมชนเตรียมเอาไว้รอต้อนรับนักท่องเที่ยว ขณะเดียวกันนะคะ ในส่วนของผู้ประกอบการด้านที่พัก ก็มีการปรับปรุงแล้วก็เตรียมสถานที่ต่างๆไว้รอเช่นเดียวกันในขณะที่ทางภาครัฐก็มีการเตรียมจัดงานต่างๆ เพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่ อย่างเช่นงานดอกเบญจมาศบานในม่านหมอกค่ะ ที่จะจัดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์เป็น นี้นะคะ เป็นต้นไปค่ะ โดยในช่วงนี้สภาพอากาศที่พื้นที่อำเภอวังน้ำเขียวก็เริ่มหนาวเย็น ทำให้ยอดจองห้องพักต่างๆในพื้นที่เริ่มทยอยเพิ่มขึ้นกว่า 50% แล้ว โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ค่ะ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ต่างๆแล้วก็ในช่วงสัปดาห์วันพ่อแห่งชาตินี้นะคะ มียอดจองห้องพักเข้ามาเป็นจำนวนมากทีเดียว คาดว่าตลอดช่วงไฮซีซั่นหน้าหนาวปีนี้ก็จะมีเงินสะพัดจากการท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอวังน้ำเขียว ไม่น้อยไปกว่า 50 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ